ระวังเจอเลย เฮ้ย
Yeah,
น้องนะ
let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible,
เหี้ยอะไรวะ
yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle. To the
ไม่เชื่อต้องผมเยอะว่ะอย่าถอยกัน ถอยได้ป่าวะถอยดีกว่า
เห็นหกอ่ะ
แค่ถอยดีกว่าพี่เบิ้มบีมบีมมานะพี่บี
ใช่แน่นอน
อะไรนะ
ไปสามชั้นมีคนไปลงสามชั้นน่ะเห็นปะ
ไปได้หอมไหม
ใครวะ
ลงแล้วโอ้โหกูน็อกแล้ว
ใกล้เหรอเห็นละเห็นละได้ยินละ
เออสามชั้นข้างนั้นอ่ะ เออ
ตายตายไป
ตัวเดียวอ่ะ
วอร์มใช่ไหมวะ
พี่มิวเออนี่
แม่งเอาผมเลย
แต่ผมดี
ดูด้วยป่ะนัน
อายุ
สวย
อาเป็น ตามมาเปิดละ
ซ้ำไปเลยซ้ำไปเลย
เยอะมากเลยนะประมาณสามตีได้เลย
เดี๋ยวขอบปะปูดื้อ
สองตีสองตีพี่สองตี
ไม่ถึง
ถ้ารวมเราอ่ะสาม ตีกันเองอยู่ตอนเนี้ย
ความยาวนะเจ็บชิบหายเลยเนี่ยตก ตกต้นไม้ฮะ
ใช่เหรอคือพี่ไปไปไปขโมยมะม่วงบ้านเขาไง
เก็บต้นมะม่วงเขาบ้านเขาไง
เออไปขโมยมะม่วงบ้านเขาไง
ไม่กูจะไปปีนเก็บลูกลูกมะพร้าวอย่างเงี้ย
เนี่ยเวรกรรมไง
ยังไม่เห็น
ต้นมะพร้าวเลย
ไม่เห็นเอ็มโฟพิก้านานแล้วน่ะ ตัวส้มอ่ะไม่ค่อยมีคนใช้แล้วนะ
ก็ถ้าไอดีกูมีกูก็ใช้อ่ะ
โคตรสวย
อยากใช้เหรอ แต่ไม่มี
อะไรเอ็มโฟร์จุ่มทางสีนะ
ไม่เห็นนานละเอ็มโฟพิก้าเอ็มโฟพิก้าสี
น้องนะ ในเลส
ใช่โฟพิก้าเหรอวะ
ใช่
ส้มใช่ปะ กำลังพี่เบนั่นเลยเหรอ มาเจ็บ
เราไปนะโคตรกูไม่เป็นคน
เจ็บมาก
มากนะเลยเจ็บมาก เฮ้ยมีคนข้ามไม่มา
โอ้ยเฮียยังไม่โดน
ในเลสน็อกนะ อยู่ไหนนั่น
ไม่โดนไอ้เหี้ยข้ามหนูมาละ
วิ่งไปเลยละ
จะเข้าเลสจะเข้าเลสจะเข้าเลส
โดดเข้าไปแล้ว
เห็นแล้ว
ไม่มีหมวกอะนะมาใส่หมวกคาวบอยด้วย
นั่นเลสเหรอ
เอบีเดินตามมาเดี๋ยวกูเปิดให้
เออ
ว่าเปิดให้
ลูกซอง รอรอรอ เอารอ
เอาทั้งเมืองยังวะ
ทั้งเมืองแล้ว มันเคลียร์แล้วตีเนี้ยมันเคลียร์คนไป แล้วพอมันเคลียร์เหมือนมันมั่นใจมันก็เลยมายีกยับยับเลยไง
ไม่คมเลยวะ
ไปคุณแปดเหลือนี่
เอาพี่ซะเหรอ
ดรอปไปข้างล่างอ่ะ เอ็ม โฟร์ ก็เหลือพร้อมท้ายด้วย เอ้าแล้วไอ้นี่กูหายไปไหนวะ
ไปพี่
เลดดอท
พี่กินเอาไว้พี่กินเอาไว้
ไอ้เหี้ยกูมีตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
เอ้า ไม่ตอนแรกกูว่ากูเก็บขึ้นมือมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ ใครเขาฉกมือไวฉกไปไว้เฮีย
ตกจากปืนพี่เลย
นันเลยไอ้ไอ้นันแน่เลยมันพูดอย่างเงี้ย
ดูผมดึงจากปืนพี่มาเลยอ่ะพี่รู้ปะ ตอนแรกมันติดอยู่อ่ะผมก็เลยดึงมา พี่ไม่ใส่ออฟตัด พี่เลยยิงไม่ครบเออจริงว่ะ แต่เป็นไม่ได้ครับ แต่เป็นไม่ได้จะเป็นไม่ได้
เว้ย
แต่คุณสามเวลาไม่ได้ยิงนานๆแม่งไม่เหมือน ใช่ เอาแฟลชได้ด้วยปะ
เฮีย ถ้าเหลือก็เอาปากปืน
เราให้ ไอ้คุณแปลกอ่ะนะวะ พี่บอก
เอาเอา
ผมไม่ด้วย
ได้แฟดหายละ
โอเค
ไอ
เอาให้พี่บี้แล้วคุณแปดเอาอยู่ใช่ปะ
เอาดิเอาดิ
เออ
ตรงพี่
แปดเอา
เอาให้เพิ่มเลยให้เพิ่มเลยให้เพิ่มเลย
มีเกาะ ตรงพี่มีเกาะสาม
พี่แจ๊คเป็นอะไรพี่เอ็น
เอาไม่เอาเลยได้คุณหกแล้ว
ตึกพี่ชั้นหนึ่งเลยนะห้องน้ำอ่ะเกาะสาม
เป็นแม็กนัมบอกเลยนะ แม็กนัมสไนก็ได้
ได้แล้วแม็กดาเมียทัน แม็กดาเมียได้ปะ
เอาพี่เอา ได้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 
พี่เอานะของพี่เอานะแม็กดำ
ไอ้ให้พี่กินก่อนก็ได้
ถ้าเหลือ ไอ้มันก็เก็บไปก่อนเลยกูยังฟาร์มอยู่
มันไม่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอวะ
โอ้พี่ปื้มฟังไม่บอกได้แล้วว่ะ
อะไรวะ
กลับ โอ้พี่ปื้ม
เอาในนั้นมีด้วยเหรอกูยังไม่เจอเลย
นี่ อ่าอ่าขอไป
มีแฟลชป่ะนะมีแฟลชป่ะขอแฟลชหน่อยดิ
เนี่ย เอาคนละแฟดใช่ปะ คุณหกแคปปะ พี่เอาเปล่าคุณหกอ่ะ
แล้วครบแล้วขายก็คุณแปด
เฮ้ยมันแทบจะไม่ติด
เพื่ออะไรวะ
อยากรู้ว่ามันไม่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์มันติด
เฮ้ยกูหันหลังไม่เนี่ยไม่ติดเลยมีแค่วิงเอออยากรู้ว่ามันแบบว่ามันปรับเที่ยอะไรเปล่าแอบปรับหรือเปล่า
เหรอ ปรับใหม่เหรอ ปกติมันจะติด
หันหลังยังไงก็ติดอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ
ไม่ไปเกณฑ์เอาไป
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอฟ้าไปอีกบ้านก็ได้มึงก็ไปหมด
แม็กดำนะ drop ไปแล้วนะ
เอามีเหรอ
ก็ผมบอกว่าผมมีแม็กดำ ตั้งแต่แรกเลย
โอ้
ก็พี่บอกว่าพี่เอา
ไอ้ก็ตอนแรกกูบอกว่าให้เพื่อนไปเลยไง
ไอ้นางก็บอกว่าแล้วไอ้นางก็อีกแป๊บนึงนางก็บอกเอ้ยผมเจอแล้วบ้านบ้านบ้านไอ้เพิ่ม
ว่ามึงเอาไปให้ไปแล้วไง
ไอ้เหี้ยโซว่าก็ถือทนายเปิดไอ้สัตว์ มาดิ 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 เขาฟูบายสบายเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
เอารถให้หน่อยดิ ไม่ได้ ได้ยินปะ เอารถให้คันหนึ่ง เฮ้ย ว่าใครปาระเบิด
ระวังเจอเลย เฮ้ย
ลงไปลงไปลงไป เนิร์ดเอ้า
เออหมดแล้วอะไรวะ
เชี่ย
ใช่
ไอ้ที่มันปั่นเหี้ยอะไรมาวะไอ้สัตว์
ผมคิด ผมคิดว่าพี่กินยังไม่ได้น็อกไอ้เหี้ยผมก็เลยนั่งนั่งท่าเป้า Beryl ไอ้สัตว์
เราสมองหน่อยเดี๋ยวสมองหน่อย
ดรอปไปแล้วสองลูก
แค่มันมานอนเหี้ยตรงนี้ไว้สัตว์กูถามจริงเหอะ
ไม่แปลกหรอกไอ้เรายิงตลอดทางเลยอะ มันก็คงคิดว่าเดี๋ยวอาจจะเลี้ยวขึ้นมามันก็เลยรอแหละผมว่านะ
<laughs> นอนอยู่
เสียงปืนมาอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนโคตรปั่นไอ้เหี้ย ห้าแปดสี่จบ ทำอยู่แปดสี่ก็วินนี่น่าได้ มากเลย
อันนั้นคือชนะไปกี่เวลาชนะไปกี่ตาละ
ตาคืออะไรวะ
ไม่ชชนะปะแบบไอ้นี่แหละ
แพ้ไม่ชนะดิแพ้สิบสามเอ้ยสิบสี่สิบสาม
ถ้าชนะรอบนี้ก็คือ overtime เอ้ยไม่ใช่ดิเราอีกอีกแบบนึงอยู่ปะ
แบบสาม ก็แบบสาม
นี่ตัวไกลตัวไกลตัวไกล
เจอโปรยังไม่เจอวันนี้วันนี้ไม่
ตัวไกลได้มา
ใช่เหรอไม่ใช่วะ อะไรของพี่ปื้มวะ
ตอนนายยิงบนเขาปะเมื่อกี้เขาโพปะ
ซ้ายพี่ปื้ม
นี่นี่นี่เขานี้เขานี้วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่ง
เนี่ยเขาโพ
เขาเล็กอ่ะ
อยู่
ไปเลยไปรอบตัวเรา
แล้วเขานู้นปะล่ะ
ไปดิ
น่าจะน่าจะเปลี่ยนไปเขานู้นอยู่แล้ว
ต่อไปก็จอด จอดเนินต่ำแล้วก็
อยู่มาร์คสามอ่ะ
แล้วเลยอ่ะ
ไปไปไป แม่งเลย บ้านเหรอ
ไปอีกบ้านเมย์อ๋อไม่ใช่รถจอด
ไม่ชัวร์ แปดสี่ว่ะเฉียบเฉียบ
ใช่ใช่เพราะเมื่อกี้มันเปิดได้ตัวหนึ่งไงเขาตียากละ control มาแล้ว
วัดกันที่ win แรกด้วย ถ้า win พกเราได้ผมว่าโมเมนต์มาแน่
เออ ก็ไหลอ่ะก็ไหล ไหล
ไหลแน่
เจอไหม เลยเลยเลยไปบ้านหนึ่งให้เดี๋ยวกูเลยไปให้
กำลังอยู่ อยู่ฝั่งขวานะคือตอนแรกอ่ะ ไอ้เจอเจอมาร์คมาร์คเหมือนมาร์ค มาร์คนั่นอ่ะ น่าไหลลงซ้ายมาเรื่อยๆเหรอ น่าใช่นะถ้าจำถ้าถ้ามองไม่ผิดอ่ะ
กูกับบีเล่นซ้ายอยู่อะ เห็นเด้อนั่นโดนเปิดน็อกนี่โดนซ้ำเลยนะวันนั้น
บ้านล่างวะ ถ้ามานั้น แต่เหมือนมีนะพี่ปื้มระวังนะ ไม่รู้ว่าเห็นในบ้านวิ่งหรือว่าตรงนี้วิ่งเว้ย
สายต่ำเอ้ยแบ็คกี้ต่อสายเราบี
มันก็น่าจอดตั้งแต่แรกแล้วผมว่า
ต่อ
แล้วเดินมาเล่นอ่ะ เพราะมันไฟมันเข่านี่แหละตอนแรกอ่ะ
ดูบ้านนะพี่ปื้มถ้างั้นอ่ะ
ต้นไม้นะบีระวังนะ
ผมเช็คอยู่พี่
ดักบ้านอ่ะ
ไม่เจอสักต้นเลยเนี่ย เห็นรถที่หมู่บ้านแล้ว ดาเสียเอ้ยอยู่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 ข้างรถเลยอยู่ข้างรถดำเลย กูเห็นปืนสับปืนพอดีเมื่อกี้
เขาต้ององนะหมายถึงเขาต้องมูฟ เอายางยางบี
จอดไปแล้ว สองยางเลย ยางหลังสองยางอ่ะหน้าขับไม่ได้แล้วป่ะดาเสียไอ้อะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ รถช้ามากไอ้เฮียวิ่งสามสิบ
เฮ้ยมาเหรอ เขาคู่เหรอ
ไปปิดอยู่เพิ่ม
เดี๋ยว ทำไมเนี่ย
ที่เดียวกันเลยที่เดียวกันเลย เราไปเม็ดนึง
อะไรแบบได้ใช่ปะ
ได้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 
ผมทิมส้มซ้ายแล้วพี่กินแดงซ้ายอ่ะ
ได้พี่ ระวังระวังแค่ตอนนกพวกป่านะ แค่กันเลย
ในบ้าน
ระวังหลังมัน
ในบ้าน
ตัวเดิมนี่อันเนี้ย
เออมันดึงกันแล้ว
เออแล้วตัวใหม่กันน็อกมาแล้วด้วย
ตูม
ตายหมดเนี่ย
เจอใครนะบนเขาคง
น้ำมันหายไปไหนวะ
วะเนี่ยบนเขาก็เงียบมากเลย
เพื่อนไม่รักไอ้เหี้ย
ระวังมันดักตอนเราขึ้นรถนะรถที่จอดไว้ดาเซียคันซ้าย ไม่เจอไม่เจอเว้ยไม่เจอใครเลย
อยู่แถวรถพี่เปล่า
นั่นเดี๋ยว
รถพี่จอดแถวเนี้ย
เนี่ยเจอละหน้า
ไม่เจอใครพี่กิน ผมขับล่อให้อ่ะ
เออ
เดี๋ยวผมขับอยู่แถวพี่แหละ
ได้ได้ได้จะวิ่งเอามาเอาแค่ buggy ไปพอแล้วพี่ขวาเรา
นี่ข้างหน้าตายไปแล้ว
เออก็เป็นไปได้นะเออเป็นไปได้เป็นไปได้
อาจจะเป็นตีนี้ก็ได้ ไหนรถพี่วะ นี่นี่นี่น้องผมพี่
เออ
เราไปขึ้นนี่เราไปขึ้นนี่เราไปขึ้นสามเราขึ้นสาม เราไปขึ้นสามเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขึ้นเส้นเส้นฟ้าเราค่อยดักดีกว่า เพราะมันเพิ่งยิงเมื่อกี้น่าจะเก็บของอยู่ตอนนี้อาจจะเก็บเสร็จแล้วแล้วอาจจะกำลังมูฟถ้าขึ้นถ้าขึ้นไปดักเส้นฟ้าได้ก่อนอ่ะ
ขวาป่ะพี่เออรถขวาขวาขวาไป
รถขวาผม
มันออกมาแล้วเหรอ
ไปไปไป
ใช่ ไอ้เหี้ยไอ้ติดเลยเหรอ
เสร็จเลยเหรอ
อ้าวติดเลยนานไอ้เหี้ย
ถามจริงก็ได้ก็ได้
อ้าว ไอ้สัสขี่แม่บนเขาเราเราจิ๊บ
เจอป่ะพี่
ขี่ไปอย่างนี้นะขี่ไปอย่างนี้นะ
เจออยู่หน้าผม
กูเราขับตามไปอะ จอดไหมมันอะ
ไปแล้ว เหมือนไปแถวโกดังสองอะพี่ เหมือนไปแถวโกดังสองไม่กิน
ที่รถจอดอยู่ตรงนี้มาให้ รถคันนี้จอดอยู่เอารถจอดพ่อมึงระเบิดแล้ว
เฮ้ยขับกลางทุ่งพี่เพิ่ม
มาเป็นซากเลย ขับไปไหนขับมากูปะ
กลางทุ่งกลางทุ่งขับขับไป
ไปได้ละ
เจอพี่กิน
มันจอดเหรอ จอดเหรอ
โอ้ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ ไม่ไปยาวเลย
โอ้ไปนัดเดียวเองเหี้ย
ไม่เห็นใครเลยว่ะ
แค่นัดเดียวเอง
ไปป้อมปืนฝั่งตรงข้ามไม่กินเสื้อเหลือง
เออ
หมวกชมพู
โอเคครับนึง
เฮ้ยบนเขาก็มีนะเออนั่นแหละ
แล้วก็
พยายามฉีกซ้ายหามาผม
ถ้ามึงดิเชี่ยนะ ตามไประวังตี้เต็มเหมือนกัน
ผมดับเครื่องมาผมดับเครื่องมา
คอสยิงไม่ได้
เดี๋ยว ผม ไม่ดับอ่ะพี่คิด
ผมค้ำให้ผมค้ำให้
มัน
สี่ตัวเต็ม อีกตัวหนึ่งเจ็บมาก
เดี๋ยวพี่เล่นขวาให้พี่เล่นขวาให้
น้องอีกตัวเดิม มีคนอยู่บนหินนะพี่กินตัวหนึ่งแล้วก็ในสมองตัวหนึ่งครบแล้ว บนหินไกลอ่ะหินใหญ่อ่ะ มาร์คผมอ่ะ โดนหลังยิง
ไป
ไกลตายเลยพี่เดี๋ยวพี่วัดตัวหลังให้
หลังไม่กลับหลังไม่กลับ
ตรงไหนวะ
หน้าหมดแล้วพี่หน้าหมดแล้ว
ตรงไหนนั่น
ยกยกข้าหลังให้มาร์คมาเลยหลังนั้น
อะไรตัวเดียวปะ
อ๋อตรงรถปะใช่ปะนั่น
อ่าไม่ทราบแต่มันอยู่หลังเนินพี่ล่าสุดอ่ะ
มันมีรถจิ๊บจอดตรงมาร์คพี่อ่ะ
อาจจะแต่แต่แต่ที่น่าเห็นอยู่มาร์คสอง ขอดูหน่อย
อาจจะมีมากกว่านั้นนะอาจจะมีมากกว่าหนึ่งนะเพราะมันรถสองคันที่พี่เห็นอ่ะ
ใช่
มันเสียเปรียบนะ
อยู่หน้านั้น
เก็บหมวกกันด้วยวะหมวกผมหมดวะ
เอ่อ รถที่จอดตรงหินไม่ใช่นะบีรถที่จอดตรงหินรถจอดจอดจอดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เอาเหรอ
เออเออ
เป็นไปได้สุดก็หน้านั้นนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่น่าจะเดินวนอ่ะ เพราะถ้าวนซ้ายนี่เห็นหมดไม่เห็นนะ อาจจะจุ่มโซนอะโมมันไม่ได้แรงมากมันไปเลือกฝั่งนู้นได้เนี่ยฝั่ง mark พี่ mark หนึ่งนู่นน่ะฝั่งซ้ายไกลเลย ถ้ามันจุ่มโซนวิ่งวิ่งวนโกดังอะ
หน้าหน้าไอ้ปื้มมาเดือดจัดระวังด้วยนะปื้มเผื่อมีงูด้วย
มันยิงกันที่บ้านอะตอนที่มันไฟกันอะ
ไม่เจอวันนะน้อง
เนี่ยยังไม่หยุด
ว่าหน้านั้นนี่แหละ
เออ
บ้านยังไม่หยุดเลย
รอแค่มันโผล่
พี่ลองกระเถิบรถให้ ไม่โผล่ว่ะ
แล้วบ้านเดมีปะ
เนี่ยใส่กันอยู่พี่
มาร์คสามอ่ะ
สามไม่รู้อะ
สามไม่อาจจะไม่มีนะ ตามมาบี
ที่ฝั่งซ้ายอยู่ปะ
ชิดดิครับผมดับเครื่องชิดแล้ว
ตรงนี้มี ตรงนี้มี
ซัดเลยหายไปได้
เออรถระเบิดน็อกฟรี เปิดภาพเลยกูเล่นขวาสุดให้
ป้อมปืนเหรอป้อมขวาไกลปะ
เฮ้ยมาร์คมาร์คมาร์ค มาร์คนั่นมีคน
สองเหรอนั่น
เออมาร์คสอง
พี่กินนอกเนินเนินไกลเลย บ้านใหญ่ไม่มีคนพี่กินผมกำลังจะเข้าบ้านใหญ่
โอ้ยเหี้ย
อยู่บ้านซูชิอยู่บ้านซูชิก็อยู่เนินตรงแทงพี่กิน
ไม่น่ารีบยิงเลยเฮีย เป็น
เออ
เสื้ออะไร
กี่ตัววะ
เห็นตัวเดียวเสื้อดำนะ
หลังยิงพี่นะ
เฮ้ยสองสัตว์เอ้ย ไม่น่ารีบยิงเลยเฮีย
ไปแล้ว
รถดับเครื่องนะ ได้สองตัวบี
ต้องเนตตัวหนึ่ง
โอ้ปืนลั่นนี่
ใครมาชิดปะ
เออ
นอนแล้วพี่ตัวขับรถอะ
เออ เดินเดินขวาใกล้สองตัวพี่
เหลือหน้าผมผมลากตัวฟรีอยู่ สองตัวสามตัว เฮ้ยไม่โดนเหรอวะ เฮ้ย ม้าผมเป็นต้นไม้เป็นตัวเศษแล้วก็มีมีคนออกมาตรงเนินอะ
เพิ่มไปกี่ตัว
ตัวหนึ่งเอ้ยตรงแท้งอะตัวหนึ่ง
สองสองนั้น
ตัวหน้าพี่เฮ้ยเฮียโอ้โห
รอดปะ
ไปเถอะ รอด รอดยากรอดยากไม่ตายเอ้ยตายตายนอกหัว เฮียทำไมมัน timing กูมัน เต่งไม่ต้องนานเฮียไม่ปาด
มันยิงหมดแล้วนะไอ้เหี้ยวูฟวูฟไอ้เหี้ยวูฟอะพวกไอ้วูฟอะมันยิงหมดแล้ว เดี๋ยวให้ตีมันอะพีบี
ขับรถพี่ ในบ้านล่าสุด
เหี้ยอะไรวะ เออ
อาจอาจจะชุบเสร็จแล้วในห้องน้ำ ไม่อาจจะชุบเสร็จแล้วพี่
เพิ่ม
พลิกอยู่พลิกอยู่
มันอยู่ไหนวะ
ไปไปไปประตูห้องน้ำพี่ประตูห้องน้ำ
ไม่รู้กูไม่ได้ดู
ไงสัตว์
เออ
เหลือสองตัวตรงนั้นใช่ปะสองตัวที่ปื้มโดนอะ ไหนเถอะ
กูก็หาไปดิเหี้ย
อะไร ไปมึง
คือมันมีสองตัวใช่ป่ะยิงน็อกตัวหนึ่งแล้วอยู่ถูกยิงตัวหนึ่งตายเลย